บ้านปะอาว ปี 37 ชาวบ้านมันมีหม่องเกิดอยู่หม่องหนึ่งที่เกิดเห็ดโคนปลวกอยู่แล้ว แล้วก็มีชาวเจ้าของ เขารู้ว่ามันเกิดตรงนี้ เขาก็มา เราก็ไปซื้อที่ดินแล้ว เราก็ไปเห็นกำลังโผล่ดินมันหน่อยนึง แล้วก็รอว่าเดี๋ยวมื้ออื่นจะเก็บ ให้มันพอดีกินก่อน จะเก็บ มันอยู่กับในรั้วเฮาเนาะ แต่พอเช้าไปเราจะไปเก็บคนนั่งอยู่เต็มหมด คนขุดอยู่เต็มเบิด โอ้ เอ้า บ่จ่งไว้ให้เจ้าของมั่งบ่ เขาก็บ่หือบ่อือเด้ ก้มหน้าก้มตา อันนั้นคือแนวความคิดว่าเราจะไปห้ามเขามันห้ามไม่ได้ เมื่อห้ามไม่ได้ เราบริหารจัดการคือย้ายมาอยู่ข้างบ้านได้ไหม นั่นคือวิธีคิดเริ่มต้นเลยว่า เราจะเปลี่ยนแปลงเห็ดโคนปลวกมาให้เราบริหารจัดการหวงได้ว่าซั่นซะ ก็ที่วิธีที่ผมแนะนำมาตอนต้นหมายความว่าเห็ดโคนต้องเกิดจากรังปลวกเท่านั้น ผมก็มาหาว่าไอ้ข้างๆ บ้านดูแลได้ ก็เลยบริหารจัดการแบบนี้แหละ เราไปเจอรังปลวกอยู่ข้างๆ บ้าน ที่เราหวงได้ เราแพงได้ว่าซั่นซะ เขาไม่มาฮอดตรงนี้หรอก ก็เอาเชื้อเห็ดที่ได้จากดอกเห็ดคือดอกแก่นี่แหละนะ มาขยำน้ำฝนอย่างที่ว่า แล้วก็เอามาราดใส่รังปลวกรังตรงนี้ เชื่อหรือไม่ว่า 1 ปีเกิดเห็ดจริงๆ เราเคยสังเกตไหมว่าบางทีเราฟลุกไงไปซื้อเห็ดปลวกมาแล้วมาล้างอ่ะ มาล้างเห็ดก่อนแกงนะ แล้วเอาน้ำไปสาด นั่นแหละมันมีทั้งสปอร์ทั้งเยื่อใยที่ทิ้งเนี่ย ถ้าเราทิ้งให้ถูกที่ถูกทางไปสาดใส่รังปลวก มันก็คือเชื้อเห็ดปลวกนั่นแหละ นี่คือวิธีการง่าย เราคิดง่ายเมื่อเข้าใจแล้วว่าเห็ดโคนปลวกมันจะออกจากรังปลวกเท่านั้น ถ้าไม่มีรังปลวกไม่มีทางเกิดเห็ดโคนปลวก ใช่ ก็มันไม่มีรังปลวกไง เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ย ไปซื้อเห็ดโคนปลวกมามันต้องล้างอยู่แล้วเนาะ โอ้ ฝากขัดถู แนะนำให้ใช้กะละมังใส่น้ำฝนล้างนะ พอล้างเสร็จแล้ว ไปดูรังปลวกข้างๆ บ้าน ให้ไกลบ้านหน่อย เดี๋ยวมันจะขึ้นบ้าน ราดลงไปเลย แล้วเอาใบไม้คลุมเอาไว้นะ ใบไม้คลุมทำไม เพื่อเก็บความชื้นรอให้ปลวกมันขึ้นมาเอาไปกิน หรือ ตอนนี้ เอาแบบปานีตเลยไหม ให้มันได้ผลชัดเจนเลยก็คือขุดรังปลวกเลย เป็นปล่องเสร็จแล้วเอาไอ้กล่องเบียร์ เคยสังเกตไหมไอ้กล่องกระดาษเนี่ยวางไว้ตรงไหนปลวกซัดเลย เพราะเป็นอาหารกล่องเบียร์เนี่ยถ้าไอ้กล่องลูกฟูกเนี่ย มันทำมาจากไม้ ใช่ไหมเขาใช้ เดี๋ยวนี้เขาก็มาซื้อยูคาไปทำไม้ทำกระดาษเอ้ยไม่ใช่ทำไม้ทำกระดาษ นั่นคืออาหารของปลวกอย่างดีเลยเพราะฉะนั้นพอขุดรังปลวกเสร็จ เอากระดาษ กล่องเบียร์เนี่ยม้วนม้วนม้วนจิ้มลงไป แล้วค่อยเอาเชื้อเห็ดราด เดี๋ยวเขามาซ่อมเอง เหตุผลก็เพราะว่า ปลวกจะมาซ่อมรังเขาแล้วมาเจออาหารเจอเชื้อเห็ด เห็นไหม ให้มันจ่อๆให้มันเจอกันเลยแทนที่เราจะไปราดแบบเมื่อกี้เนี่ยต้องรอเขาขึ้นมาหาอาหารถึงจะได้เชื้อไป นี่เราป้อนเลยป้อนใส่ปากเลยนี่คือวิธี ให้ง่ายและได้ผลดีที่สุด นะเดี๋ยวอีกสักหน่อยออกหลายออกเห็ดปลวก นี่แหละคือหลักคิดที่ผมอธิบายมาทั้งหมด เราเป็นมีหน้าที่สื่อสัมพันธ์ให้เขา ถ้าเชิงเดี่ยวปลวกอยู่ก็ปลวกก็อยู่เดี่ยวๆในชีวิตของเขา เห็ดก็ไม่เกิด การกระจายพันธุ์ตามธรรมชาติมันมีของมันอยู่แล้วเขากระจายยังไงรู้ไหมก็คือพอดอกเห็ดมันบานมันมีสปอร์มันก็ปลิวไปกับอากาศ ไปตกถ้ามันไปตกรังปลวกที่มีความพร้อมสมบูรณ์ ใช่เอางี้ มะม่วง ถ้ามะม่วงอ่อนในมันในไปปลูกได้ไหม หลักง่ายๆคิดง่ายๆเลย เมื่อเมล็ดมันยังไม่แก่ เอาไปปลูกมันจะเป็นไหม ถึงได้บอกว่าเอาดอกเท่าๆเอาเงี้ยถ้าเกินแกงก็คือเราคัดออกเนาะ ไอ้เกินแกงเนี่ยเป็นของดีเอาไปปลูก มันแก่มันโหยมันเท่าแล้ว นั่นแหละ ในสปอร์มันจะแก่เหมือนกับ เม็ดมะม่วงที่ผมพูดเมื่อกี้เอามะม่วงอ่อนเอาในมะม่วงอ่อนไปปลูกเป็นไหมไม่เป็น หนึ่งดอกเนี่ยมันมีสปอร์อยู่ประมาณ 20,000 30,000 ใช่ในคีบใต้ดอกเห็ดนั่นคือจุดที่สร้างสปอร์เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นถ้าเรามีโอกาส ให้พิสูจน์ให้ทดลองได้ว่ามันมีสปอร์จริงๆก็คือได้เห็ดไข่มาเนาะ ดอกบานๆเนี่ยมาวางไว้บนโต๊ะวาง หักขาออกเอาแต่หมวกมันคว่ำไว้บนโต๊ะ พรุ่งนี้เช้าคุณมาดู โอ้โหมันขาวใต้ดอกเนี่ย นั่นคือสปอร์ มันไม่ใช่ ไอ้นั่นเป็นเชื้อเหมือนกันแต่ต้องไปเลี้ยงเชื้อก่อนด้วยกระบวนการทางห้องแลบเขาเอาไปเลี้ยงกับอาหารวุ้นเอาขามันไปนิดเดียวเนี่ยตะขิดนิดเดียวแล้วก็ไปใส่กับอาหารวุ้น นั่นคือกระบวนการเลี้ยงเนื้อเยื่อ เขาเรียกโคลนนิ่ง แต่เชื้อจริงๆเนี่ยที่มันไปตามอากาศคือสปอร์มันหรือเมล็ดมันที่มันเบามันฟุ้งไป เพราะฉะนั้นกระบวนการถ้าจะทำเห็ดนะฮะให้ทำในฤดูฝน ทำไมทำฤดูฝนจะดีก็เพราะมันเกิดฤดูฝนไง ความเหมาะสมของมันสภาพพื้นที่เนี่ยมันเหมาะสมแล้ว เราไม่ต้องไปตกแต่งเลย เพราะดอกมันยังเกิดในฤดูนี้เลยเพราะฉะนั้น เราได้ดอกเห็ดมารีบเอาไปทำเชื้อเลย แล้วไปราดเลยไปใส่เลยตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ ดีที่สุด กับการขยายเชื้อเห็ด เป็นฤดูของเขาไง เป็นวันนอเวลาวอของเขาเลย เพราะฉะนั้น อำนวยความสะดวกให้เขาเท่านั้นจับคู่ เชื้อเห็ดเผาะเห็ดละโงกเห็ดไข่ก็ไปจับคู่ นี่ หนึ่งถุง เห็ดเผาะแก่หนึ่งดอกเนี่ยผ่าสี่ ได้สี่ถุง เพราะสปอร์ของมัน 4-5 หมื่นอ่ะ ในหนึ่งเม็ดเนี่ย มีสปอร์อยู่ตั้ง 4-5 หมื่น ตามที่แนะนำไปขั้นต้นก็บอกว่าเราเพาะในนี้ก่อน เอาเชื้อใส่ในต้นกล้าก่อน เพราะว่าอะไรพื้นที่มันแค่นี้เองมันไปไหนไม่ได้ แล้วมันก็ไปเจอราก อย่าใส่พร้อมกับการเพาะเมล็ดให้มันมีรากก่อนเพราะว่า เขาผูกสัมพันธ์กับรากเมื่อเอาเมล็ดลงมาเพาะยังไม่เกิดราก เชื้อราตายก่อนแล้วเชื้อราเห็ดตายแล้ว กว่าจะมีรากออกมา คือถ้าหากว่าปีหน้าพร้อม ต้นทุนไม่มีมีแต่ซื้อถุงดำอย่างเดียว นะคุณไปเก็บ ลูกปักยางมาลูกพยอมมา เต็งรังคือไม้วงยาง ลูกมันจะหล่น มันมีข้อแม้อยู่ตัวเดียว ก็คือไม้วงยางเนี่ยมันไม่พักตัว เมล็ดไม่พักตัว มันหล่นลงมากล้าได้เลย อย่าให้เกิน20 มื้อ เอามาเพาะอย่าให้เกิน20 มื้อ เราเก็บตอนมันหล่นมาแล้วมากองไว้เนี่ย เอาไอ้ ไอ้แกบดำแกบดิบ ไอ้ขุยมะพร้าวสุมลงไปรดน้ำ พอมันเริ่มงอก ออกรากมาแล้วเอามาจิ้มใส่ถุงทราย เพราะว่ามันชัวร์แล้วไงว่ามันเกิดแล้ว ต้นนี้เสียบไปมันจะ100 ถุงก็ได้100 ถุงเพราะมันงอกแล้วเรารู้แล้วว่ามันงอก เพราะฉะนั้นก็ เพาะให้รากมันงอกก่อน เม็ดไหนไม่งอกก็ไม่เอา
ปาดใส่ต้นมันเลยไปเลย
ฮะ
ใส่ต้นเขาปลูกไปแล้ว
ผมแนะนำเมื่อกี้ไงบอกว่า เอาเชื้อเห็ดมาใส่เลยก็ได้ แต่ มันตายก่อนไหม
ว่าต้นใหญ่แล้วเนี่ย
ใช่ไงถึงนี่แนะนำว่าทำแบบนี้ก่อนแล้วไปปลูกข้างๆเอาไปปลูกข้างๆต้นใหญ่ ไม่ต้องรอ3 ปีให้มันสมบูรณ์เพราะว่าเดี๋ยวรากที่มันมีเชื้อแล้วมันก็ต้องสร้างรากของมันใช่ไหม เขาสร้างชีวิตเขาเอง รากก็แผ่ออกไปมันก็ไปถ่ายเชื้อให้กัน ที่ไอ้ต้นใหญ่มันสมบูรณ์แล้วปีเดียวมันเกิด เหตุได้เลย ไม่ต้องรอไอ้นี่โต ใช่เพราะรากมันไปพันกันมันก็ถ่ายเชื้อหากัน ไอ้ต้นใหญ่แล้วสมบูรณ์แล้วมันก็มีโอกาสเร็วไงเพราะมันเจริญพันธุ์เรียบร้อยแล้วแต่การใส่เชื้อกับต้นใหญ่มันจะยากหน่อยว่าเอ้ยถ้าคุณไม่ปานีตพอเนี่ยเชื้อมันก็ตายไปก่อน
คันเขาฉีดยาล้อนี่มันมีปัญหาอย่างนี้ ใต้ห่มต้นไม้นะ
ยาอย่าง พ่อจะเอายาอย่างไปใส่มัน
ก็ปลูกไปแล้วเขาฉีด
เอาอย่างนี้ให้เข้าใจว่าสารเคมีไม่ฆ่าเห็ด แต่เราไปกินเห็ดแล้วโงกแล้วตายเพราะอะไรรู้ไหม มันดูดซับเข้าไปอยู่ในตัวของมันโดยที่ตัวมันไม่ตาย รู้ไหมเดี๋ยว บอกไอ้เห็ดละโงกคักคักคนเก็บก็บอกละโงกคักคักค่อยหูจักดีเห็ดปวกคักคักค่อยหูจักดี แต่ทำไมกินแล้ว เมา ถึงตายนะเพราะ เอา ไอ้ยาฆ่าหญ้าเขาบอกว่าเป๊กเดียวคุณตายภายใน3 ชั่วโมง ถ้วยเป๊กเหล้าเนี่ยเป๊กเดียวถ้ากิน ตายใน3 ชั่วโมงนะครับคนนี่นะ มันเข้มข้นในปริมาณแค่เป๊ก เหล้าขาวเป๊กเดียวเนี่ยคุณตายใน3 ชั่วโมงเลยไปทำลายระบบตับระบบหัวใจหมดเลย นี่คือสิ่งที่น่ากลัวบอกว่า สารเคมีไม่ฆ่าเชื้อเห็ดแต่เชื้อเห็ดรับสารเคมีเอามา ไว้อยู่ในตัวของมัน เราเริ่มมีปัญหาเราได้ยินข่าวออกเดลินิวออกในสื่อเยอะๆว่ากินเห็ดตาย ก็เพราะ พวกเราลักลอบเอาขยะพิษไปทิ้งในป่า ขยะพิษพวกนี้มันก็กระจายพิษเข้าไป ต้นไม้ก็ไม่ตายเห็ดก็ไม่ตายแต่มันดูดซับเอาไว้ เราไปเก็บเห็ดกินเมื่อไหร่นั่นแหละเราได้พิษมาโดยตรง จากมัน นั้นเราก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงในป่าไหนที่เขาเอา คือเราก็รู้เนาะมีขยะกองขยะแบบไหนขยะเศษวัสดุก่อสร้างก็เพราะว่า แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยกระบวนการในการทิ้งขยะ สารพิษสารเคมีเนี่ยมันมีกฎหมายกำกับ มันถึงลักลอบมาทิ้งไง การลักลอบตัวนี้ทำให้เราซวย ยางพาราสวนยางพาราเห็ดปลวกออกเต็ม เจ้าของเขารู้ว่าเขาฉีดยาเขาไม่เก็บกิน ไอ้คนอื่นไปเก็บไปขายให้พวกเราที่เราไม่รู้เลย นี่แหละคือปัญหา ซื้อกินก็ไม่ใช่ชัวร์นะทุกวันเนี้ย เพราะ นักล่าเห็ดขายเนี่ยก็สับเท่าเหลือเกินไม่สนใจเพราะเขาไม่กินเองไง เหมือนกับคนปลูกแตงโมเนาะ เขาบอกว่าเอาไว้ข้างเถียงนี่ 5-6 ต้นเอาไว้กินเองแต่ในแปลงฉีดยา ช้างกินยังล้มเลยแตงโม ไม่น่าเชื่อนะ นั่นคือวิถีชีวิตของเราอ่ะ ปลูกเองกินเองดีที่สุดทุกอย่างเลยไอ้ที่แนะนำไปวันนี้ถ้าคุณชอบกินเห็ดคุณปลูกเห็ดเองเลย ชัวร์เรารู้หมด เราบริหารจัดการเองเรา เป็นคนดูเอง เยี่ยวยังไม่เยี่ยวใส่เลย เห็นไหม มันก็เป็นของดี เมื่อเราบริหารจัดการได้จัดการเลยครับวันนี้นำวิธีที่มันไม่ยากเลยมานำเสนอ เชื้อเห็ด ชนิดที่เกิดกับต้นไม้เอาไปใส่ เอาดอกเห็ดแก่มาขยำอย่างเห็ดเผาะนี่ วิธีใส่ให้มันง่ายขึ้นอีกก็คือผ่า แล้วก็ ใส่ในน้ำฝน นะใส่น้ำฝนแล้วเติม น้ำยาล้างจานนิดนึงเพราะว่าไอ้นี่จะไม่แตกตัว เขาเรียกลดความตึงผิวเหมือนเราฉีดพ่นใบไม้นะเขาบอกให้ใส่น้ำยาล้างจานหน่อย คือน้ำยา เคลือบใบเลยก็คือสารล้างจานนี่แหละใส่ไปนิดเดียว แล้วก็โคนมันจะแตกเข้ากับน้ำหมดเลยแล้วเอาน้ำมาลดในต้นเอา ไม่ต้องใส่เป็นเม็ดก็ได้ นะเอาน้ำมาลดเอาเพราะมันเยอะมากสปอร์มัน มีตั้ง 2-3 หมื่นอย่างน้อยต้นหนึ่งก็ได้หลายร้อยแล้ว นะผสมน้ำไปหยอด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 ในถุงเพาะกล้า ครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะจะคำถาม ทำตามที่ว่านี่มันง่ายที่สุดแล้ว เชื่อผม เพราะว่าผมทำสำเร็จแล้ว
ตอนเอาอันเชื้อเห็ดปลวกมาใส่ถังเอาน้ำตาลใส่
อันนั้นคนละอันกันคนละเคสกัน ผมไม่แนะนำให้ ใช้เชื้อ ที่เก็บด้วยกรรมวิธีมันต้องมีองค์ความรู้เฉพาะ เพราะฉะนั้นใช้เห็ดสดดีที่สุด อย่างเราเนี่ยไม่ต้องไปซื้อเห็ด เชื้อเห็ดกระปุกละ100 200ไม่ต้องไปซื้อ
มันมีพวกนึงมันเคยออกเรื่อยๆนะคนมาเห็ด
โอเคไอ้นี่เป็นคำถามที่ดี ถ้าเราเอาจาวปลวก จากรังที่เคยเกิดดอกเห็ดแล้ว เชื้อมันก็อยู่ที่ก้อนจาวปลวกแล้วไง เอาจาวปลวกนั้นเนี่ยมาเลี้ยงขยายแบบจุลินทรีย์ที่ผมอธิบาย ก็คือ5 ก้อน ใส่ถังมีฝาปิดใส่น้ำตาลไม่ฟอกสี3 ขีดแล้วก็น้ำฝนขันหนึ่งวิธีเดียวกันเลย เราจะได้ทั้งจุลินทรีย์และเชื้อเห็ด เอาไปค่อยเอาไปราดรังอื่นต่อไป เพราะว่าไอ้ก้อนจาวปลวกนั้นมันมีเชื้อเห็ดโคนปลวกอยู่แล้ว เดินเส้นใยอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ใช่ไหม ยิ่งเพิ่มเติมเอาดอกเห็ดแก่คือมันมีหลักอีกตัวหนึ่งที่ต้องบอก เห็ดปลวกบ้านเราเนี่ยตัวเองก็จะรู้มันมีหลายชนิด เห็ดปลวกปีเห็ดปลวกฟานเห็ดปลวกขดอ ตัวนี้แต่ละตัวมันแมทกับปลวกด้วย ใช่ ตัวที่เลี้ยงเขาเนี่ย ประเทศไทยมีปลวกในงานวิจัย28ชนิด28สายพันธุ์เห็ดโคนปลวกมี23สายพันธุ์ แล้วแต่ละสายพันธุ์มันจะแมทกับสายพันธุ์ปลวกด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าในพื้นที่เดียวกันเนี่ยอย่างในสวนเราสวนเดียวเนี่ยน่าจะเป็นปลวกประเภทเดียวกันชนิดเดียวกัน ก็ เอาตรงที่มันเก็บจาก ที่มันเกิด หรือไปเอาก้อนจาวปลวก จากแหล่งที่เกิดไปใส่รังอื่นในสวนเดียวกัน นะ เราจะสังเกตได้เวลาไปหาเห็ดเนี่ยเราลองดูสิจำแนกดูว่า เห็ดปลวกฟานเนี่ยมันเกิดจากรังแบบไหน เห็นไหม เอาจุดสังเกตเอาสายตาเอาวิธีเรียนรู้ของเราเรียนแบบบ้านๆง่ายๆนี่แหละ ก็คือมันเกิดกับ ลักษณะการเกิดแบบไหน ไปเรียนแบบ เดียวกัน เราไปได้จากไอ้รัง เก็บเห็ดปลวก เห็ดปลวกตาบจากโพนใช่ไหม คุณจะเอาเชื้อไปใส่ก็ใส่โพนลักษณะเดียวกัน ปลวกมีสองชนิดหนึ่งสร้างโจมเป็นจอมปลวกสูงขึ้นมา ให้เราเห็นก็จะมี เห็ด โคนปลวกแบบหนึ่ง แต่ถ้าที่ราบๆอย่างเงี้ยเช้ามาเห็นโอ้ ขึ้นเต็มหมดเลย ไม่เห็นมีรังปลวกมีครับคือรังปลวกมันมีสองอย่างคือเจริญทางแนวดิ่งขึ้นบนกับอีกอย่างไปแนวระนาบกระจายออกไป พ่อไปขุดดินทำแปลงผักเนี่ยก็ไปเจอเป็นก้อนๆก้อนๆกระจายไปทั่วเลย นั่นแหละเขาเรียกรังปลวกในแนวระนาบ เกิดบนพื้นไอ้พวกนี้จะสร้างเห็ดได้มากกว่าไอ้พวกเป็นโพนอีก อันนี้ถ้าเรียนรู้จนเข้าใจคือเอาง่ายไม่ต้องเรียนอะไรมากใช้จุดสังเกต เราเนี่ยเป็นนักวิจัยได้ทุกคนเลยวิจัยจากภาพที่เห็นจากมุมมอง แล้วเราก็เลียนแบบ ให้มันเป๊ะๆผลสำเร็จจะเกิดขึ้นทันที คุณมีอ่านตำราบางทีอ่านไม่รู้เรื่อง โอ้คนนักวิชาการเขาทำปริญญาโทปริญญาเอกแล้วเขียนเป็นตำรามาแต่รู้ไหมคนเขียนตำราไม่เคยทำหรอกไม่เคยปลูกต้นไม้สักต้นเดียว เอาหลักวิชาการมาเขียนให้เราอ่าน ใช่อะไม่เขาเรียกว่าไม่เกิดทักษะ ไม่เกิดประสบการณ์ตรง เขาเอาวิธีคิดเรียนจากตำราเล่มนู้นตำราเล่มนี้แล้วมารวมเป็นตำราของเขา แล้วเขาก็ได้ปริญญาบัตรไป เป็นผลงาน แล้วเขาก็ทิ้งเลยไอ้คนเขียนน่ะทิ้งเลยไอ้เราเนี่ยอย่างผมเนี่ย ผมเรียนรู้พวกนี้จาก ธรรมชาติจากประสบการณ์ส่วนหนึ่งแล้วเอ๊ะมันเพราะอะไรก็ไปเอาวิชาการมาอธิบาย ให้ตัวเองเนี่ย เพราะฉะนั้นองค์ความรู้เรามันจะย่อยรวมกัน ระหว่างทักษะประสบการณ์กับวิชาการ ใช่ มันเพราะอะไรความสงสัยชีวิตเราถ้าไม่รู้จักสงสัยก็ไม่มีคำตอบนะ ถ้าเอ๊ะเอ๊ะคือสงสัยเอ๊ะมันเพราะอะไรเมื่อไหร่คุณอ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เองนั่นแหละคือความสำเร็จ ของกิจกรรมแล้วต้องหัดสงสัยไปเรื่อย เฮ้ยทำไมเห็ดปลวกมันเกิดตรงนี้วะ แล้วตรงนู้นทำไมไม่เกิด ท้าให้ไปพิสูจน์ เดี๋ยวเห็ดก็จะออกอาทิตย์หน้าข้างหน้าจะออกแล้วเห็ดปลวกเนี่ย เห็นดอกตรงไหน เจาะลงไปเห็นโคนมัน ภาษากลางเขาเรียกเห็ดโคนไม่เรียกเห็ดปลวกเพราะมันมีโคนยาวไปถึงจาวปลวกมันมีโคน เขาเรียกตามกายภาพของมัน บ้านเราเนี่ยคนอีสานคนเหนือเนี่ยเรียกเห็ดปลวกเพราะมันเกิดจากรังปลวก เราก็ยังไม่เชื่อไม่เชื่อต้องพิสูจน์ รอบเก็บเห็ดรอบนี้ขุดลงไปดูเลยมันจะ รากโคนมันจะออกมาจากก้อนจาวปลวกเลย โดยตรงเลยนะ ทุกดอกด้วย นี่คือเราพิสูจน์ความจริง ต้องพิสูจน์ให้เห็นแล้วเราจะเชื่อ นะ ไม่ลึกมากเลยพ่อเอางี้พ่อยกตัวอย่างบางทีเราถอนออกมาเนี่ย โคนมันก็สั่นๆแสดงว่านิดเดียวถึงก้อนแล้ว บางทีโอ้ยาว ต้องขุดเอาเพราะว่ากาวปลวกมันอยู่ลึกกว่ามันจะแทงดินขึ้นมาได้แล้วรู้หรือไม่บางคนบอกว่า เฮ้ย ปีนี้มันหายไปไม่หายมันเกิดของมันทุกปีแต่มันกระทบแรง มันแทงดินขึ้นมาไม่ได้ เข้าใจไหม มันกำลังเกิดดอกก่อฟอร์มดอกเรียบร้อยแล้วแต่มันแทงดินไม่ทะลุดินมันแห้งมันแข็งเกินไป นี่คือรหัสอีกรหัสหนึ่งที่ผมไปพิสูจน์แล้วก็เฮ้ย ปีที่แล้วช่วงนี้มันเกิดทำไมตอนนี้ไม่เกิดก็ขุดเจาะเข้าไปเบิกมันก็ตันอยู่ตรง ดิน มันแทงขึ้นมาไม่ได้เพราะดินมันแห้ง มันกระทบแรง นี่คือเหตุผลของการพิสูจน์ธรรมชาติ อยากรู้อะไรลงมือเลยลุยเลย โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ